Hi everyone 皆さんこんにちは 안녕하세요 and สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่กับรายการ The Jesty กับผม Jesty Liu ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Mobile Suit Gundam Battle Mobile วงเล็บเซิร์ฟเวอร์จีนกันอีกครั้งนะครับผม โอเค ผมก็ขออภัยเรื่องที่ห่างหายไปนานนะครับผมพอดีว่าผมนั้นติดภารกิจอะไรหลายๆอย่างนะครับผมก่อนที่กว่าที่จะมีเวลามาทำคลิปรีวิวอะไรแต่ละอย่างนะครับผมหรือว่าคอนเทนต์นั่นแหละโอเค สิ่งที่เปลี่ยนไปนะครับผมตอนนี้ผมนั้นได้มือถือใหม่แล้วนะครับผมมาผมสามารถที่จะปรับสุดได้ในเกมกันดั้มตอนนี้นะครับผมหรือว่ากันดั้ม Battle Mobile นั่นแหละก็ตอนนี้ผมปรับสุดทุกอย่างนะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดไปในโหมด PVP Rank Mode เนี่ยผมไม่สามารถที่จะปรับสุดได้นะครับผมไม่ใช่ว่ามันกระตุกนะเพียงแค่มันแสงสีอะไรมันเยอะนะครับผมมันแสบตานะก็ประมาณนั้นนะครับผมมาโอเค อย่างน้อยนะครับผมโทรศัพท์ใหม่ที่ผมได้มานั้น ผมอาจจะได้การคอนเทนต์หรือว่ารีวิวอะไรแต่ละอย่างได้หลายๆเกมนะครับผมไม่ใช่แค่เกมกันดั้มนะแต่ว่าผมก็ยังจะกลับมาทำกันดั้มเหมือนเดิมนะครับผมโอเคช่างมันเถอะในถือโอกาสนี้นะครับผมก็ยังอยู่ในการรีวิว เวอร์ชัน2.0 นะครับผมสำหรับเจ้าหุ่นตัวนี้นะครับผมที่ผมตั้งหน้าโมเดลไว้นี่นะครับผมพอดีว่ามันเปลี่ยนโมเดลใหม่นะครับผมก็อยากจะมารีวิวนะครับผมพอดีว่าผมก็รอ Super Limited ตัวใหม่ที่กำลังจะเข้ามาเหมือนกันแต่อาจจะนานหน่อยแต่ว่าผมก็ที่จะขอที่จะมาทำตัวนี้นะครับผมก็มีหุ่นอะไรหลายๆตัวอะไรที่ผมอยากจะรีวิว แต่ว่าผมขอที่จะมารีวิวเจ้าหุ่นตัวนี้เนี่ยนะครับผมพอดีว่าผมเคยรีวิวไว้นานแล้วแหละแต่ว่าผมขอกลับมารีวิวหน่อยนะโอเคเพื่อไม่ทำการเสียเวลาเราไปดูกันดีกว่านะครับผมว่ามันคือตัวอะไรนะครับผม โอเค ตอนนี้ก็เพิ่งเปลี่ยนโมเดลใหม่ด้วยนะสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับผมนั่นก็คือ Striker Freedom Gundam นะครับผม Full Boost นั่นเอง Full Boost หรือ Full Burst อะไรสักอย่างนะเพราะว่าผมไปอ่านในเวอร์ชันจีนนะมันบอกว่า Full Boost นะโอเคช่างมันเถอะไม่เป็นไร ก็มีทำการเปลี่ยนโมเดลใหม่นะครับผมก็มี skill ที่เปลี่ยนมีการ buff หรือว่าการปรับอะไรหลาย ๆ อย่างนะครับผมสำหรับ Striker Freedom Full Boost ตัวนี้นะครับผมโอเคก็เปลี่ยนโมเดลไว้เยอะเลยนะ <laughs> โอเคไม่เป็นไร เราไปดูกันดีกว่านะครับผมว่า ability ที่ผมแนะนำจัดไว้ว่ามีอะไรกันบ้างนะครับผม ก็พูดสุดเลยเพราะว่าโทรศัพท์ผมเนี่ยค่อนข้างเร็วนะครับผมนี่เข้าหน้าโหลดไว ตัวโมเดลเนี่ยที่เปลี่ยนไปเนี่ยผมเดาน่าจะเป็นเวอร์ชัน MGEX นะครับผมMGEX นั่นแหละก็ไม่น่าจะใช่เบอร์Metal Build นะก็น่าจะเป็น MGEX นะครับผมเพราะว่า Metal Build มันจะมีอะไรค่อนข้างที่จะรายละเอียดเยอะหน่อยนิดนึงแต่ว่าสำหรับ MGEX เนี่ยมันจะเน้นที่ทองไงเนี่ยดูจากนะแล้วก็ความเร็วรายละเอียดแต่ละอย่างนะครับผมเพราะว่าผมเคยเห็นอยู่โอเคก็เป็นการเปลี่ยนโมเดลที่ค่อนข้างสวยหรูนะอย่างที่ผมเคยบ่นไว้นะครับผมเวอร์ชันก่อนที่ทำไมถึงไม่ใช้เวอร์ชัน MGEX นะ <laughs> โอเคก็เขาก็เปลี่ยนมาแล้วนะครับผมก็ชอบมากเลยนะที่เห็นโมเดลตัวนี้นะครับผมสำหรับ Striker Freedom Full Boost ตัวนี้ค่อนข้างมีดูดีมีราศีนะ เพราะว่าก็เปลี่ยนอะไรหลายๆอย่างนะครับผมแต่ว่าไม่รู้ว่า skill แต่ละอย่างนั้นจะเปลี่ยนไหมก็มีบาง skill เปลี่ยนนะครับผมหรือว่าผมค่อนข้างเปลี่ยนไอ้ skill ไอ้บางอย่างที่มันเปลี่ยนเนี่ยผมค่อนข้างโกรธเลยนะ <laughs> เอาโอเคช่างมันเถอะเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่า ability แต่ละอย่างที่ผมแนะนำจัดไว้ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยโอเคมากันเลยดีกว่าตรงนี้ โอเคก็ขั้นแรกนะครับผมแนะนำให้เลือกอันแรกนะครับผมนั่นก็คือเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ 5%นั่นเองก็น่าจะประมาณแค่นี้แหละ <laughs> โอเคถัดไปเลยดีกว่าขั้นถัดไปนะครับผมขั้นที่ 2 ผมแนะนำให้เลือกอันที่ 3 นะครับผมนั่นก็คือเมื่อเราทำการเปลี่ยนอีกสถานะหนึ่งนะครับผมแล้วเราใช้ Super Dragoon นั่นเองเพราะว่า Super Dragoon นั้นจะทำการเกาะกลุ่มนะครับผมก็ไม่รู้ว่ามันหมายถึงอะไรนะที่ผมอ่านดูในเวอร์ชันจีนมันอ่านว่าอย่างนี้นะครับผมถ้าท่านผู้ชมท่านใดที่รู้ก็บอกได้นะครับผมเพราะว่าผมใช้มานานนะยังไม่รู้เลยนะโอเคช่างมันเถอะไม่เป็นไรส่วนท่านถัดไปนะครับผมขั้นที่ 3 นั่นเองนะครับผมนั่นก็คือผมแนะนำให้เลือกอันที่ 3 นะครับผมก็คือเมื่อเราทำการใช้ Super Dragoon แบบเวอร์ชันธรรมดานั้นจะทำการยิงไป 2 เซตนั่นเองนะครับผมหรือว่ายิง 2 ชุดนั่นแหละก็ยิง 2 ชุดนะจะเปลี่ยนจะแปลกอะไรโอเคส่วนถัดไปนะครับผมขั้นที่ 4 นะครับผมอันนี้ผมแนะนำให้เลือกอันแรกนะครับผมเมื่อเราทำการใช้ skill 1ด้านหลังนะครับผมหรือว่าท่าเดียวกันเนี่ยไอ เรียวกันของเราน่าจะทำการเจาะเกราะนั่นเองนะครับผมย้ำนะครับผมต้องเป็น skill 1ด้านหลังเท่านั้นนั่นเองนะครับผมมันถึงจะเจาะเกราะได้นะให้นะเพราะว่ามันต้องใช้ท่านี้นั่นเองนะครับผมเพราะว่าโอเคจะอธิบายยากทำไมนะโอเคไปขั้นถัดไปกันดีกว่าขั้นที่ 5 นะครับผมอันนี้ผมแนะนำให้เลือกอันที่ 2 นะครับผมนั่นก็คือเมื่อเราทำการยิง Full Burst นะครับผมในระยะเป้าแดงนะครับผมไอ้ท่า Full Burst ของเราเนี่ยมันจะทำการ ติดตามเป้าหมายนั่นเองนะครับผมคล้ายๆกับว่าล็อกเป้าแต่ว่าอาจจะไม่แม่นมากแต่ว่าก็มีโอกาสโดนค่อนข้างที่จะสูงนั่นเองนะครับผมก็คือเมื่อเราทำการยิง Full Burst ก็ตามเป้าหมายนั่นแหละเดี๋ยวไปเห็นภาพนะครับผมเดี๋ยวผมจะไปใช้ในโหมด PVP นั่นแหละเพราะว่าในโหมดฝึกบอทมันจะอยู่เฉยๆนะครับผมโอเคจะมาเถอะเดี๋ยวเราไปดูดีกว่า skill แต่ละอย่างของ Striker Freedom มาซัน Freedom Full Boost นะครับผมว่ามีอะไรกันบ้างมีการปรับหรือว่า nerf อะไรแต่ละอย่างนะครับผมโอเคไปรับชมกันเลย อ่ะโอเคก็เข้ามากันแล้ว โอ้โหมาถึงโมเดล ผมบินแต่ละทีเนี่ยโหแสงแบบแทบแสบตานะครับผมถ้าผมไปลงในโหมด PVP ผมคงปรับนั่นแหละ <laughs> โอเคไม่เป็นไรก็ Striker Freedom Full นี่ก็ไม่ได้มีการปรับอะไรเยอะมากนะครับผมก็มีการ skill nerf อะไรแต่ละอย่างนะครับผมก็อาจจะไม่ได้เยอะมากก็เป็นหุ่นที่สามารถที่ยังเล่นได้ปกตินะครับผมก็ยังเก่งอยู่นะผมมองว่ามันยังเก่งเหมือนเดิมนะครับผมอาจจะไม่ได้เก่งมากแต่ว่ามันเก่งในสถานะแบบกลางๆนะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดเล่นดีๆก็เก่งเหมือนเดิมนะครับผมโอเคก็ตามสไตล์ของ Striker Freedom Full Boost นะครับผมก็เราลงมาเปิดเกมก็ Super Dragoon ก็จะกางไว้นะครับผม skill ก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรหลายๆอย่างครับผมก็ยังอยู่ในปกติเหมือนเดิมนะครับผมโอเคช่างเถอะเดี๋ยวเราจะมารีวิว skill แต่ละอย่างของ Striker Freedom ตัวนี้นะครับผมก็ skill แรกก็เป็นการยิง Full Burst ก็เป็นการยิง Full Burst พร้อมกับ Super Dragoon ยิงไปด้วยก็เป็น High Back Full Burst นะครับผมเพราะว่า Striker Freedom ตัวนี้มันยิงเป็นไอ้มันกลาง Super Dragoon สิก็เป็น High Back Full Burst แหละอันนี้ความสามารถผมปลดขั้น5ก็จะสามารถติดตามเป้าหมายได้นั่นเอง ก็น่าจะประมาณนี้นะครับผมส่วน skill ถัดไปนะครับผม skill 1ด้านหลังนะครับผมก็ skill 1ด้านหลังแล้วซ้ายขวานะครับผมก็เป็นการ ยิงตีลังกาอันนี้เป็นสถานะเป้าเขียวนะครับผมแล้วก็จอคอด้วยเป็นความสามารถที่ผมปลดจากขั้น4นะครับผมเราสามารถที่จะกดซ้ายขวาได้นะครับผม แต่ว่าไอสถานะเนี่ยมันจะไม่เป็นเป้าเขียวนะครับผมแล้วก็ไม่เจาะเกาะนั่นเองเราแค่ตีลังกาแล้วก็ยิงเดียวกันแล้วก็ Super Dragoon ก็ยิงช่วยแล้วก็สามารถกดยิงอีกครั้งหนึ่งเพื่อทำการต่อแบบหมุนไปอีกครั้งหนึ่งโอเค skill 2ก็เหมือนเดิมก็เป็นการปล่อย Super Dragoon เข้าไปยิงเป็น2เซตอันนี้เป็นความสามารถที่ผมปลดจากขั้น3นั่นเองนะครับผมโอเคก็น่าจะตรงนี้ก็น่าจะ ล่างนี้ก็น่าจะหมดแล้ว โอเคเดี๋ยวผมขอข้ามบอทตัวนี้ก่อนส่วน skill ถัดไปนะครับผม skill 2ด้านหลังก็เหมือนเดิมนะครับผมนั่นก็คือเมื่อกดใช้ Super Dragoon ก็จะเก็บมาเข้าตัวแล้วก็เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่นานอีก5วินะครับผมใช่ไหมว่า5วินั่นแหละก็ความเร็วในการเคลื่อนที่ก็ถือได้ว่าดีอยู่เหมือนกันแล้วก็เมื่อเราอยู่ในสถานะนี้ก็จะมีการเพิ่มปริมาณ boost ไปอีกนะครับผมก็คือแบบว่า boost เราหมดปั๊บแล้วก็เพิ่มปริมาณ boost อีก 5% นั่นเองนะครับผมเพื่อที่เราจะต่อ boost ได้สิ่งที่เปลี่ยนไปนั่นเองนะครับผมก็มี skill ก็มีไม่มากหรอกก็มี Full Burst ที่ไม่สามารถที่จะมี Super Dragoon มากาไอ Super Dragoon Super Dragoon การยิงช่วยนะครับผม skill หนึ่งซ้ายขวาก็เปลี่ยนไปนะครับผมอันนี้เป็นการใช้ Super Dragoon แบบยิงเป็นเส้นไอ้ถ้าหมุนตัวเมื่อกี้เราเป็นเป้าเขียวนั่นเองนะครับผมก็ค่อนข้างดีมากเลยนะ เป็นเป้าเขียวด้วยแล้วก็ตีลังกาได้หลายทีด้วยนั่นเองนะครับผมแล้วก็ skill หนึ่งด้านหลังก็เหมือนเดิมโอเค ถัดไป skill ที่2นะครับผมก็เป็นการส่ง Super Dragoon แบบไป mark เป้าหมายเมื่อเราทำการปล่อยไปปั๊บแล้วกดยิงครั้งหนึ่งก็ Super Dragoon ก็จะยิงเป็นเซตนะครับผมทำให้ติดสถานะติด slow ด้วยนั่นเองค่อนข้างดีมากอยู่เหมือนกันนะเนี่ยท่านี้
え、
อ่ะโอเค มาเข้าหัวใจหลักตัวนี้กว่า ก็ไม่น่าจะเปลี่ยนอะไรเยอะมากนะครับผมแต่ละอย่างของ skill ก็ยังดูปกติทั่วไป แต่ว่าสิ่งที่ผมค่อนข้างที่จะว่าแบบว่าโกรธมากนั้นทำไมถึงเปลี่ยนโมเดลทั้งที แล้วทำไม ulti ไม่เปลี่ยนด้วยนั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยวท่านผู้ชมก็รับชมเลยนะครับว่า ulti ของ Striker Freedom ที่เปลี่ยนมาเนี่ยไม่รู้ว่าทำไมถึงทำแบบนี้ มันก็ดีแหละ ก็เป็นการยิง full burst สามารถลากได้นะครับผมถ้า full burst ulti เนี่ยจะถามว่ามันดีไหมดีครับ แต่เพียงแค่เวอร์ชันเก่าผมชอบเวอร์ชันเก่ามากกว่าที่มันเป็นฟัน combo combo เดียวกับ Next Plus นะครับผมแต่ว่าประเด็นก็คือถ้าเปลี่ยนมันก็เปลี่ยนได้นะครับผมแต่ถ้าว่าทำไมไอ้
新たな敵部隊が接近中。
Super Dragoon เนี่ยมันไม่ช่วยยิงด้วยนะครับผมแค่เสียดายเรื่องนี้นะมันแค่เป็นการยิง full burst เฉยๆนะครับผมแล้วก็ลากเป้าหมายได้เปลี่ยนโมเดลทั้งทีทำไมไม่เปลี่ยน ulti ด้วยวะ <laughs> ก็ไม่เป็นไรนะครับผมก็ไม่ได้ว่าอะไรกันนะครับผมแต่เพียงแค่รู้สึก เฉยๆนะเดี๋ยวผมเก็บ
新たな敵部隊が接近中。
Super Dragoon แล้วก็ใช้ ulti นะครับผมก็ มันก็กลาง Super Dragoon แล้วทำไม Super Dragoon ไม่ยิงช่วยวะ โอเคก็ไม่เป็นไรนะครับผมถ้าเกิดท่านผู้ชมท่านใดที่ชอบ ulti ใหม่หรือว่าอันเก่าเนี่ยก็บอกกันได้นะครับผมแต่ว่าผมเนี่ยชอบเวอร์ชันเก่ามากกว่านะแต่ว่าอาจจะนิดหน่อยนะครับผมแต่เวอร์ชันใหม่เนี่ยผมก็ขอผ่านนะแต่ว่าก็ยังใช้ได้ดีอยู่โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะเอา Striker Freedom Gundam Full Boost เนี่ยไปลงในโหมด PVP นะครับผมอาจจะไม่ถึงกับ rank mode นะ อาจจะไม่ใช่ rank mode นะครับผมพอดีว่าผมไม่ได้อัพเขาเยอะนะแล้วก็ rank ผมก็สูงด้วยเดี๋ยวจะไปเป็นตัวถ่วงเพื่อสปาเดี๋ยวผมจะเอาเข้าไปลงในโหมดกิจกรรมก็พอนะครับผมแต่ว่าผมไม่สามารถที่จะตามจริงแล้วผมสามารถบันทึกได้แล้วก็เล่นอัดไปได้ด้วยนะครับผมแต่พอดีว่ามันจะเป็นช็อตต่อช็อตนะมันอาจจะเสียเวลาหน่อยแต่ว่ามันจะเป็นการอัดมาอีกทีนะครับผมค่อยพากย์สับอีกทีนะครับผมก็ขออภัยเรื่องนี้ด้วยพอดีว่ามันมีอะไรหลายอย่างนะครับผมที่มันค่อนข้างจำกัดเดี๋ยวว่ามันจะอธิบายไปหมดนะครับผมโอเคช่างมันเถอะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับผมสำหรับเทคนิคการเล่นหรือว่าโมเดลสุดเท่หรือว่าการปรับใหม่ของ Striker Freedom Gundam Full Boost ตัวนี้นะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะครับผมโอเคไปเดี๋ยวเรา ไปรับชมกันเลยดีกว่าโอเคไป
Later.
โอเคก็มากันละมาถึงก็
未確認機が接近中。
กด full burst เลยครับผมก็กลับมาอีกครั้งนะครับผมสำหรับเทคนิคการเล่นของ
警戒してください。
Striker Freedom Gundam Full Boost นะครับผมก็เป็นเวอร์ชันเทคนิคการเล่นใหม่นะครับผมก็แกะมาแก้ใหม่แล้วก็เล่นรีวิวใหม่ 2.0 นั่นเองนะครับผมก็จะมาเช็คดูความสามารถแล้วว่าเทคนิคการเล่นแต่ละอย่างนะครับผมของ Striker Freedom เนี่ยที่มันมีอาจจะมีบาง skill ที่เปลี่ยนไปอาจจะไม่ได้เปลี่ยนมากสิก็มีบาง skill โดน nerf หรือว่าโดนปรับใหม่อะไรหลายๆอย่างนะครับผมเท่าที่ผมลองเล่นดูนั้นก็ยังเหมือนในเวอร์ชันเก่านะครับผมแต่ว่ามีบาง skill นะที่อาจจะโดน nerf อย่าง Super Dragoon นะถ้าผมจะไม่ผิดนะเพราะว่ามีเพื่อนผมมันบอกอยู่ว่าตอนที่ปล่อย Super Dragoon เนี่ยมันไม่ค่อยถี่เหมือนเดิมแล้วนะครับผมปกติใน Super Dragoon สมัยก่อนที่มันปล่อยแล้วมันยิงเป็น 2 ชุดเนี่ยค่อนข้างที่จะ hitbox หรือว่า hip fire มันดีมากนะ แต่ว่าปัจจุบันนี้อาจจะโดนยากหน่อย แต่ว่าก็ยังดีเหมือนเดิมนะถือว่าก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับผมก็เท่ากับว่า Striker Freedom Full Burst เวอร์ชันนี้ก็ยังเล่นได้แบบปกติทั่วไปนะก็ไม่ถึงกับโดน nerf หนักมาก ผมมองว่าถ้าเกิดเราเล่นไอ้ตัวนี้ดีๆเนี่ยถือว่าเป็นหุ่นอีกตัวหนึ่งเลยที่เก่งมากเลยนะครับผมเพราะว่ามันเป็นหุ่นที่เขาเรียกว่าจับทางได้ยากแล้วก็เป็นหุ่นตัวหนึ่งเลยที่ทำ damage นั้นได้แรงมาก แล้วก็อาจจะคุมสถานการณ์เกมได้นะครับผมแบบเวอร์ชัน2-2 หรือว่า 3-3 ได้นั่นเอง เพราะว่าเจ้าตัวก็มีป่วนแล้วก็ full burst ก็ใหญ่ด้วยไง จะแตกต่างกับ Striker Freedom เวอร์ชันธรรมดานิดนึงนะครับผมแต่ว่าเทคนิคการเล่นก็จะเหมือนกันนะแต่เพียงแค่เจ้า full burst หรือว่า full burst เนี่ยค่อนข้างที่จะมี damage ที่ค่อนข้างแบบถี่กว่านะแบบถ้า damage ได้ถี่กว่าสิอะไรประมาณนี้นะ ตอนนี้ผมขอนี่ไงขอเจอกับเรย์นะครับผม Legends Gundam นะครับผม full burst ดักเลยยังไงเองเอา ulti ใส่เอาผมไม่น่าเลยโอ้ยโอ้ยโดน โอ้โหไม่ทันหรอกนายนี่ปัวเดอร์ตีเอาไม่โดนมาเมื่อกี้โดนนุกเพื่อนเขาเอ้ยเพื่อนเรา โดนนี่โดดตีลังกาครับผมหมุนตัวยิงไงหมุนตัวยิงเรียวกัน เนี่ยเรียวกันผมก็ปลดขั้นสีนะครับผมยิงทะลุเกราะได้นะครับผมเวอร์ชันแบบกระโดดตีลังกาที่ทำศัตรูหน้าหงายมาแล้วนับไปถ้วน <laughs> ท่านี้ดีมากเลยนะตอนนี้ผมก็กำลังใกล้จะจบเราได้นะครับผมผมลืมบอกไปว่า อันนี้ก็จะเป็นโหมด PVP 33 นะครับผมไม่สามารถที่จะเอาไปลง rank ได้ว่าผมเอาไปลงได้อยู่แหละแต่เพียงแค่ stack ผมมันไม่ค่อยเยอะนะครับผมหรือว่าผมอัพเขาไม่ค่อยเยอะแหละถ้าเกิดผมเอาไปลง rank เล่นเนี่ยมันอาจจะสร้างปัญหากับเพื่อนนะครับผมอาจจะแบบว่าเราอาจจะโยนเกมได้นะผมขออนุญาตที่จะมาเล่นในกิจกรรมนะครับผมแต่ตามจริง2-2ผมก็ลงได้นะแต่เพียงแค่มันอาจจะไปเจอกับบอทนะครับผมไม่อยากจะลงแบบนั้นนะอยากจะเจอกับคนเลยดีกว่านะเอาโอเคเราจะประมาณนี้ก็จบไปละเดี๋ยวเราไปดาวถัดไปดีกว่า
戦闘エリアに入りました。
มาอย่างรวดเร็วเลย ก็
十分に警戒してください。
ผมลืม <laughs> อันนั้นคือน้ำลายก่อนผมลืมบอกไปว่าไอตอนที่เวอร์ชันที่ผมอัดเล่นอยู่เนี่ยเป็นเวอร์ชันที่ผมปรับภาพสุดเลยนะครับผมท่านผู้ชมจะเห็นแสงสีเสียงแบบแสบตามากเลยนะอันนี้เนี่ยนะที่ยังเป็น map กลางคืนนะครับผมถ้าเกิดผมไป map ที่มันแสงสว่างเนี่ยบอกเลยว่าแสบตานะครับผมท่านผู้ชมท่านใดที่ดูคลิปนี้อยู่นั้นหรือว่ามีเจอแบบ map แสบตาเนี่ยก็ ไปกรุณาให้กดปรับแสงลงนะครับผมเพราะว่าแสงมันแสบตาจริงเลยเพราะว่าผมก็ปรับสุดนะเพราะว่าผมเล่นตอนนั้นนะผมเลยต้องปรับ low นะครับผมไม่ใช่ว่ามัน lag นะแสงมันจ้าเกินไปนะครับผมมันแสบตามากเลยนะ อันนี้ถ้าเกิดท่านผู้ชมลองเล่นก็น่าจะรู้นะครับผมแต่ว่าก็ดูแลเรื่องสายตานะครับผมก็พยายามเล่นเกมที่อย่าใช้แสงมากนะแบบเล่นพอเหมาะนะครับผมเดี๋ยวเราจะเสียสายตาได้นะครับผมก็น่าจะประมาณนี้แหละตอนนี้ผมก็มาดู gameplay ก่อนแล้วว่าอธิบายเทคนิคการเล่นไป ก็สไตล์การเล่นของ Striker Freedom นั้นก็ยังเหมือนเดิมนะครับผมก็ จุกๆยิงไปแล้วก็ทำพยายามแบบตัดจังหวะ เพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยได้สถานการณ์แบบหลายอย่างเลยนะจะทำ damage ก็ได้จะว่าจะป่วนก็ได้นะครับผมเพราะว่าถ้าเกิดเราต้องให้เราโดนล่ามาเนี่ยเราก็สามารถที่จะโจมตีได้นะครับผมพร้อมกับซูเปอร์ดากูที่ตัดจังหวะได้แล้วก็เรียวกันอ้าวเมื่อกี้วิ่งสโนไวท์พี่ดูเราปั่นใส่เราเสียเลยนี่ผมก็ full burst full burst ก็ถือว่าดีมากนะแรงด้วยไกลด้วยแล้วก็ถือว่าเป็นการยิง full burst แบบถี่มากนะผมชอบมากนะแล้วก็มี ระยะที่กว้างมากเลยนะครับผมถือว่าเป็นอะไรที่ดีอยู่สำหรับ Striker Freedom ตัวนี้นั่นเองพอฟอร์มิพิไซว่าไง โอเคคุชิเขาเปิดตีละนี่ไงผมว่าโอ๊ยโอ้โหโดนเปโดโรเป้เขายิงเอาไม่เป็นไรครับผมนี่ก็เราจบลาวละทำไมไลซิ่งคนนั้นเขา AFK ละ ไงนายไม่โหนายไม่หวังกับเพื่อนเลยละ full burst เอาไม่โดนอีก โอเคผมว่าโอ้ยโพเปโดเป้เขาโอเคเกาะมาก็ตายอยู่ดีฮะ นี่ผมก็ลำดาบใส่ก่อนนี่อ้อยโอ้โหโดนฟอร์มพิไซเพื่อนเอาโอเคคอร์สกันดับเราปิดไปละโอเคก็ไม่เป็นไรครับผมเดี๋ยวเราค่อยไปอธิบายความสามารถหรือว่าเทคนิคการเล่นหรือว่าการพากย์ใหม่เราถัดไปดีกว่า นะโอเคมากันละอันนี้ก็น่าจะเป็นอีก map หนึ่งนะครับผมโอ้โหแสง แต่ map นี้ก็เป็น map ทะเลทรายนะครับผมเดี๋ยวภาคกันน้ำสีนั่นแหละก็ เทคนิคการเล่นของ Striker Freedom เนี่ยถ้าที่ผมมองนะ ผมจะบอกว่าถ้าเริ่มเกมมาเนี่ยถ้าเรามีโอกาสที่จะ ยิง full burst ได้ยิงช่วงแรกก็ยิงไปได้เลยนะครับผมเพราะว่า full burst แบบช่วงแรกๆเนี่ยศัตรูมันจะตั้งหลักไม่ทันเพราะว่าเราก็หวังแบบว่าหวังผลไงต่อให้โดนไม่โดนก็ลองใช้ดูนะครับผมเพราะว่ามันเป็นการยิง full burst แบบเขาเรียกว่าฉวยโอกาสแล้วก็หวัง hip fire ได้ดีนะผมเคยลองนะมาเริ่มเกมปั๊บผมยัด full burst เลยนะครับผมเพราะว่ามันเป็นแบบแบบไม่ทันตั้งตัวนะถือว่าการยิง full burst ของ Striker Freedom ไอ้ full burst ตัวเนี้ยค่อนข้างแบบมีแบบผมจะบอกว่า มันกวนตีนดี <laughs> มันกวนตีนมากนะครับผมบอกว่าผมปลดขั้น5ได้ไงเพราะว่ามันก็สามารถล็อกเป้าได้แต่ต้องยิงในระยะเป้าแดงนะครับผมก็น่าจะประมาณนี้แหละตอนนี้ผมก็นี่ยิงก่อนเนี่ยตอนนึงนะยิง full burst เอาติดทรายโอ้โหติดทรายแล้วข้าไม่ชอบทรายบ้าเอ้ย นายเพลอร์โอเคตายครับมันเป็นไรถ้าเกิดเรื่องข้อเสียของ Striker Freedom Full Burst เนี่ยก็อย่างทั่วไปนะครับผมเพราะว่าเจ้าตัวนั้นก็แพ้เรื่องพวกการเป้าหมายแล้วว่าการเข้าระยะประชิดนะครับผมแบบพวกที่มีแบบป้องกันหรือว่าเกราะหนาๆแบบนี้นะครับผมแบบพวกนี่เข้าแบบนี้โอเคอย่างน้อย Striker Freedom นั้นโอ้โหแสบตาเลยแสงที่เจอ ulti ของนายเพลอร์เขาไม่ barrier เองแสบตาแล้วโอ้แสงแสงแสงโอ้ โอ้ดูเดี๋ยวท่านผู้ชมดูตรงนี้ก็ปรับแสงลงนะครับผมเพราะว่าผมไม่ได้ปรับไว้นะครับผมโอ้แสบตาเลย <laughs> ประเด็นนะถ้าเกิดโอเคผมลืมบอกไปศัตรูที่มีการ์ดหน้าหรือว่าพุ่งมา super armor เนี่ยก็พยายามแบบว่าผมว่าก็ต้องปลดขั้น4อยู่ดีนั่นแหละเพราะว่าขั้น4เนี่ยของ Striker Freedom ตัวเนี้ยมันจะตีลังกายิงเดียวกันไงแล้วก็เจาะเกราะได้นะครับผมแล้วก็ทำให้ศัตรูที่เป็น super armor เนี่ยก็ร่วงได้นะอารมณ์คล้ายๆกับ ไฮนูที่มันยิงด้านหลังอ่ะอันนั้นก็รวมเหมือนกันทะลุเกราะด้วยอันนั้นเขาจะโกงกว่านะเรียบร้อยครับผมเจอประกบปืนยิงไปไงเรียบร้อยอี Immortal Justice <laughs> โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวประดาถัดไปกันเลยดีกว่า โอเคก็มากันละก็อันนี้ก็ยังอยู่ในช่วงเทคนิคการเล่นเหมือนเดิมนะครับผมก็ดูก่อนทางนั้นเขามีอะไรมาอย่างนี้ผมก็ full burst สิเนี่ยระยะ full burst แบบกว้างด้วยแล้วก็ฮิตดีด้วยบาบาทอสโอ้โดนบาบาทอสเขา โอเคเพื่อนเพื่อน ไปเลย ES เทลและดากอนนะครับผมอยู่กับเราควอต้าเอล full burst ที่เผื่ออ้อโดนเอลตัวน้อย อ้ยโดนเขาลำแล้วช่วยด้วยเฮลโอเคเลสทำอะไรอ้าวโดนเอลเหมือนกันเลย ตีลังกาก่อนยิงผิดตอนนี้โอ้ไลซิ่งเรากับเจอกับ Immortal Justice อยู่อ้าวชินอัสกาปะทะโอเคอันนี้เฮ้ยไปท้าดวลกับหัวหน้าเองเลยนะเฮ้ยชินไหวไหมเนาะไลซิ่งฟรีดอมเรา <laughs> ไม่เป็นไรครับผมตอนนี้ผมก็มาช่วยเลดาก่อนโอเคฟิลกันเองอะไรวะเนี่ยตีลังกาเรียบร้อยผมตีเด้งแล้วก็ตีลังกานะครับผมแหมเมื่อกี้เจาะเกาะนะครับผมค่อนข้างดีเลยโอเคปะทะเอลเขา วาร์ปหนีแล้วผมก็ปล่อยสเปอร์ดากูน เรียบร้อยตีลังกาแล้วไงอ๋อผมไม่ทันเมื่อกี้เข้าปาดเขาก่อนอ้าวไม่ทำ damage อ้าวผมรู้ว่าโอ๊ยโดนเปิล full burst ใส่ไม่เป็นไรครับผม ยังไงต่อไหนนี่โอเคโอเคนี่ deflect ดีนะครับผมเนี่ยนี่แหละความสามารถของ Super Coordinator นะครับผมต้องสติไวไวหน่อยนิดนึงประเมินผลไวแล้วก็ full burst ใส่หลังเพื่อนอีกโอเคไลซิ่งครับโอ๊ยโดนเลยเมื่อกี้ไม่น่าดูเลยไลซิ่งเรากำลังเจอกับ Immortal Justice อยู่นะครับผมกำลังสู้กันมาเลยคู่นั้นเราก็ขัดหน่อยโอเคโอ้ยโหไลซิ่งชนะด้วยฮะเก่งไว้หมอนี่นี่ไง full burst โอ้ยโหว้าพอดีเลยเคยจำบุษานพอดีอ้าวโดนตีบาบาตออีกโอ้ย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 โอ้โหโอ้ย โอ้ยโอเคโอเคไม่เจ็บมากครับผมคัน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 ผมก็ตีลังกาก่อนถอยนี่หมุนตัวเนี่ยความพิ้วไง ไลซิ่งนี่เอาการทันผมก็นำเลยนำแล้วก็ฟันแล้วก็เทไปทีคอมโบสุดเท่นะครับผมไงหุ่นก็เท่อยู่แล้วนะครับผมคนเล่นก็เท่เหมือนกันนะครับผมอันนี้ไม่ได้โมนะครับผม <laughs> โอ้ยโอ้ยโอเคพุ่งมาโดนเองนะไงผมก็ชอบโมเดลใหม่มากนะของ Striker Freedom ไอเวอร์ชันเนี้ยค่อนข้างดูปรุมมาล่ามดีนะถึงแม้อาจจะดูใหญ่ไปหน่อยแต่ว่าผมชอบมากเลยนะ ถือว่าเป็นการเปลี่ยนโมเดลที่ผมนั้นค่อนข้างที่จะบอกว่าลาลามาเนี่ยผมเล่นถี่มากนะสำหรับ Striker Freedom ตัวนี้นะครับผมเพราะว่าแกเปลี่ยนโมเดลใหม่เนาะก็ดูดีแล้วอย่างที่ผมเคยบ่นไว้นะทำร่างใหม่ทั้งทีก็ดูดีนะแต่ว่าไม่เปลี่ยน ulti ด้วยเนี่ยก็ไม่เป็นไรนะครับผมโอเคก็จบไปอีกแล้วนะครับผมสำหรับเทคนิคการเล่นของ Striker Freedom โอเคเดี๋ยวเราไปลาถัดไปกันเลย โอเคก็มากันแล้วอันนี้ก็น่าจะเป็นราวสุดท้ายนะครับผมสำหรับเทคนิคการเล่นของ Striker Freedom Gundam Full Boost หรือว่า Full Burst อะไรสักอย่างนี่แหละเพราะว่าผมก็อาจจะเวอร์ชันจีนนะก็ ผิดพลาดอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับผมเพราะว่าผมก็อ่านในตามที่ผมเข้าใจนะโอเคไม่เป็นไรก็ข้อสรุปแล้วนะครับผม Striker Freedom เวอร์ชันนี้ก็ยังเล่นได้เหมือนเดิมนะครับผมเพิ่มเติมก็คือแค่เปลี่ยนโมเดลใหม่มาแล้วก็ skill อะไรอะไรแต่ละอย่างก็จะมีการ buff นิดๆหน่อยๆนะครับผมเท่าที่ผมดูนะเพราะว่าผมก็ไม่ได้เล่นเล่นเขานานมากเลยนะแต่ว่านานๆที่ได้เล่นนะครับผมแต่ว่าในตอนที่เขาเปลี่ยนโมเดลมาเนี่ยผมก็เล่นเขาจนถี่มากนะเพราะว่าโมเดลนี้มันสวยจริงๆนะครับผมการปรับใหม่ครั้งเนี้ยถือว่าเป็นอะไรปรับที่เป็นการปรับที่ดูดีมากเลยนะอย่างน้อยก็แตกต่างกว่าเวอร์ชันของ Striker Freedom ธรรมดานะครับผมอันนี้ก็แล้วแต่คนชอบนะครับผมเพราะว่าผมก็เล่นได้หมดนะครับผมแต่ว่าผมก็เริ่มเปิดใจที่จะมาเล่นพวกหุ่นวงตระกูลซีหรือว่า Freedom เยอะมากขึ้นเลยนะ เพราะว่าผมลืมบอกไปว่าคลิปที่ผมทำรีวิวไปเนี่ยมีแต่ซีดหรือว่ามีแต่ Freedom นะครับผมที่ผมทำไว้อะ3คลิปแล้วนะไอ Rising บ้าแล้วก็ไอ Freedom Gundam TCG นะที่ผมทำไว้ อันนี้ครั้งนี้ก็จะเป็นเวอร์ชันไอ Striker Full Boost นะครับผมอันนี้ก็ถ้าเกิดผมเสร็จคลิปนี้ไปผมก็จะไปรีวิวหุ่นตัวอื่นนะครับผมเพื่อผมอาจจะไปรีวิวเกมอื่นนะครับผมเพราะว่าดีว่าโทรศัพท์ผมนั้นสามารถที่จะบันทึกหรือว่าเล่นเกมอื่นได้แล้วอย่างมีประสิทธิภาพนะครับผมอาจจะได้ทำคอนเทนต์เกมอื่นๆนะเพราะว่าผมก็ไม่ได้อยู่กับคอนเทนต์เกมแบบนี้นะครับผมโอเคก็น่าจะสาธยายได้แค่นี้แหละโอเคก็น่าจะประมาณนี้แหละทีนี้เราก็มาดู gameplay กันเลยดีกว่านะครับผมก็น่าจะมีแค่นี้แหละเรื่องข้อดีข้อเสียก็ท่านผู้ชมก็ต้องไปลองเล่นกันเองนะครับผมเพราะว่าข้อดีข้อเสียแต่ละอย่างเราไม่เหมือนกันนะผมก็จะพูดได้คำนี้แหละก็น่าจะประมาณนี้ครับผมเป็นกลางเข้าไว้แล้วก็ยิง full burst ไป โอ้แสงแสบตามากเลย <laughs> ก็เวอร์ชันปรับสุดก็งี้นะครับผมเพราะว่าพอดีว่าผมต้องมาเล่นบันทึกไว้แล้วก็อยากจะโชว์นะครับผมถ้าเกิดผมมีโอกาสผมก็จะมาเล่นแล้วก็อัดไปด้วยนะครับผมแต่ว่าอาจจะช้าหน่อยแต่ว่าผมก็จะเป็นบันทึกแบบนี้แหละไม่เป็นไรตอนนี้ผมก็มาเจอกับ Phoenix Awake โอ้ยโดน ulti ตายเลย เมื่อกี้ไม่น่ากันเลย ulti ของ Phoenix เนี่ยมันไม่สามารถกันได้นะครับผมก็ระวังด้วยนะแรงๆด้วยเนี่ยประเด็นนี่ผมก็เกิดมาก็ยิง full burst ไกลๆเลยนี่ตีลังกาเพเดโลเป้เขาเกาะหาแล้วโอ้โอ้โอ้ยโอ้ยพูดหมดขาตายเลยผม ไม่เป็นไรครับผม Rising เขาก็เรียบร้อยยิงไปเรียบร้อยตีลังกาอ้าวโดนโห ที่โดน stun กันเองครับเพเดโลเป้ยิง Rising Freedom stun เฉยเลยไม่เป็นไรครับผมตอนนี้ผมไม่เปลี่ยนเป้าเรียบร้อยตีลังกาละเพเดโลเป้เขาเกาะกลับมาละตีลังกาก่อนผมหาจังหวะตอนนี้ผมก็เก็บ Super Dragoon นะครับผมเพื่อต่อ boost ตอนนี้ Rising Freedom เขาจะตายแล้วตอนนี้เขากำลังหนีเพื่อถ่วงเกมนะครับผมตอนนี้เกมยังสูสีโอเคผมปล่อย Super Dragoon ไปแล้วตอนนี้รู้นะครับผมยิงไปอ้าวโอเคโดนจริงๆด้วยผมปล่อย Super Dragoon mark Rising ไปนะครับผมรู้ว่าต้องโดนเนี่ยให้เขาหลบไปก่อนนะครับผมแล้วก็ค่อยยิงทีเผลอก็จบไปได้สวยนะครับผมสำหรับเทคนิคการเล่นของ Striker Freedom Gundam Full Boost นะครับผมโอเค โอเคก็จบไปกันแล้วนะครับผมกับเทคนิคการเล่นหรือว่าการอัพ skill Ability ของ Striker Freedom Gundam Full Boost นะครับผมแล้วก็การ Reuse โมเดลใหม่ในตัวนี้นะครับผมก็ถือได้ว่าเป็นหุ่นที่ไม่ได้เข้าใจอะไรยากนะครับผมก็สามารถเล่นได้แบบปกติทั่วไปนะแล้วก็เจ้าตัวเองนั้นเจ้าตัวหุ่นเองนั้นก็สามารถเล่นง่ายนะครับผมก็ไม่ได้ยากแล้วก็เก่งไปในตัวด้วยผมหวังว่าในอนาคตเนี่ยคงจะมีการเข้าเซิร์ฟเวอร์เกาหลีไม่ก็ไต้หวันนะครับผมก็หวังว่าอย่างนั้นนะ <laughs> แต่ว่าคงเดาน่าจะเป็น3ไข่ทองนะครับผมโอเคก็ไม่เป็นไรนะครับผมจะเข้าก็ยังไงสักก็น่าจะเข้าอยู่แหละครับผมโอเคส่วนเรื่องการรีวิวเกมถัดไปหรือว่ารีวิวหุ่นถัดไปเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจว่าผมจะรีวิวหุ่นอะไรต่อนะครับผมอาจจะไปรีวิวเกมอื่นก็ได้นะแต่ว่าผมก็ไม่ละเลยที่จะละเลิกที่จะทำเกมรีวิวกันดั้มนะครับผมเพราะว่าผมก็มีเกมอะไรหลายๆเกมที่ผมอยากจะลองไปรีวิวนะ ดีไม่ดีผมอาจจะไปรีวิวนิเกะหรือว่าเกมใหม่ที่ผมอยากจะลองเล่นนะครับผมก็อยากจะลองเล่นตามเพื่อนด้วยแหละ <laughs> ก็ไม่เป็นไรนะครับผมยังไงผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดถูกใจกด Subscribe แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมเพราะว่าผมทำคลิปโดยใจรักจริงๆผมก็ไม่ใช่ช่อง channel ใหญ่เนาะผมก็พยายามที่จะทำคอนเทนต์อะไรแต่ละอย่างให้สร้างความสุขให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับผมก็ขอฝากด้วยนะครับผมถ้าเกิดท่านผู้ชมที่มาดูคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมแล้วก็ฝากแชร์ด้วยนะโอเคถ้าไม่มีอะไรแล้วกับผม The Jesty วันนี้ขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับขอบคุณที่รับชมครับ